สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง สบายดีแลงของมื้อวันที่ 30 เด้อพี่น้อง แล้วก็ในคลิปนี้ทิพย์สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟืองเนาะ หลังจากที่ได้ปลูกเห็ดเฟืองก็คือตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 3 2023 ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 30 แล้วพี่น้อง เป็นเวลาอยู่ อันนั้น 7 วัน 10 12 13 วันแล้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเห็ดสิออกหรือยังตอนนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เห็ดซังโดย เห็ดซัง ดินดิ้น ระวังดินเข้าตาเด้อ ตอนนี้ตะเวนกำลังสิลับขอบฟ้าเลยพี่น้อง แม่นิซากับพ่อนิซากำลังเข้าบ้านประตูช่วงนี้ นี่แม่นสภาพคอกไก่ของเฮาเนาะพี่น้อง อาจจะบ่ได้แบบงามตาพอปานใดเนาะ สิเป็นสิแบบรกๆแหน่ แหน่ของเฮาเนาะ เขียวขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้ว ที่มันบ่หนานี่เป็นนำตักทุกมื้อเด้นี่พี่น้อง มาเบิ่งกบของเฮา ตอนนี้แบบว่าเพิ่นสิฮ้องดุๆ ฮ้องทุกมื้อเลย นี่คอกกบ ต้นใบม่วงมันตกลง นี่นะ อยู่ในนี้ ตอนนี้ยังถ้าน้องบุญมามาจับกล้องให้พี่น้อง จึงสิได้เข้าไปเบิ่งเห็ดเฟืองเฮา ตอนนี้มาเปิดกบให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน แทนแทนแทน เอ้า คือตาย โอ้ย ตายคลอพี่น้อง อันนี้แบบว่าทับกับโตลังหั่นนะ พอดี พอดีทับกับโตลังเลย จนแป้ลงหลุมเนาะ โอ้ จนแป้ลงหลุม ทับลังเพิ่น โอ้ สงสัยแบบมาเปิดเบิ่งแล้ว ตอนเอาลงแล้วบ่ได้อันนั้น เอาออกดีหรือว่าเอาให้กบกินเนาะ เด้ บ่ได้ย้านคนแล้วเด้นี่ เนี่ย บ่ได้ย้านเลย ที่เคยเห็นเขาเจ้าเลี้ยงอยู่เวียงแฮะ จะแบบว่าตอดเด้พี่น้อง มาเบิ่งดูเพิ่นดุดเขา เพิ่นสิเข้าอันนี้คือเก่า ออกไปก่อน เดี๋ยวมันสิทับอีกหั้นนะ ออกไป ออกไป เอาตีนใส่เลยเด้พี่น้อง เพราะว่า <laughs> บ่มีมือจับ ออกไปก่อน ออกไปก่อน เดี๋ยวมันทับ โอ้ย มันทับแล้ว เสียดายเด้ ออกก่อน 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 นี่แบบว่าเวลาเอาลงจังซี่ละพอดีมันถือกับผืนพอดีอะนะ ขึ้นก่อนเผื่อมันทับอีก โอ้ยตายเสียดาย แต่ว่าพี่น้องว่ากบมันกินกันอยู่บ่ ตัวใหญ่วะนี่กินอยู่บ่ แต่เสียดาย เลย ไปพุ่นแล้วเนาะกบ อันนี้ทิพย์สิเอาไปถิ่มให้ป้ากิน ว่าสิคัน กลางคอกบตัวผู้ตัวแม่เอาใหญ่ออกแต่กันแต่ว่ามื้อนั้นไปซื้อ บล็อกแล้วมันบ่มีพี่น้อง บล็อกก็เจ้าเฮ็ดนำบ่ทันเนาะ ก็เลยบ่ทันได้คัน มา พาพี่น้องเขาเบิ่งเนาะ เอาไว้ในคอกไก่ที่ว่าตอนนั้นไฟไหม้เด้พี่น้อง เบิ่งดู จักมื้อละบุญมา
ประมาณ13มื้อ
13มื้อบ่ เบิ่ง ปกติหลังจากที่แบบประมาณ 4-5 มื้อมาเนาะก็คือต้องได้เปิดเช้าแลงให้อากาศเข้าประมาณ20นาที
ตัดไม้ตัดใหญ่มาหั่นนะ
ตัดบ่
แม่นตัด
ตัวตัดบ่
เอาสี่มื้อแล้วเรารดน้ำหั้นเด้ตัดให้มันยุบลง
เออ
ที่มันขึ้น
นี่น้องบุญมาเป็นคนดูแลเนาะเบิ่งผลงานเพิ่นออกบ่ จะหลอดหรือลวงเนาะพี่น้อง
ออกลาย
ฮะ
ออกลาย
ออกบ่เว้าอีหลีบ่
ออกแต่มันยังเนาะ นี่เว้าหยอก
อีหลีบ่มันสิบ่ฮักบ่เบิ่งพี่น้อง
แทนแทน
ทันทันทันไส
อ้าวมันยังน้อยดีเด้นี่
แม่นบ่เอ้าเฮ็ดเฟืองบ่เนี่ย เออออกอีหลีเนาะ
ขนาดว่าเฮ็ดผิดเด้นี่
เฮ้ย ลองผิดลองถูกเด้นี่พี่น้องมั่วๆมื้อนั้นเพราะว่าบ่ได้ตามสูตรเป๊ะๆเออเริ่มออกแล้ว
เมื่อวานนี้ยังทันได้ออกลายปานนี้
แบบว่ามื้อ
แทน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 
อ๋อแม่นหมดบ่ขาวๆนี่น่ะ แต่ทางเทิงนี่มันน่าจะอยากหนาวมั้งบุญมามันเป็นเนี่ย
แม่นน่าสิแม่น
น้ำเพราะว่าน้ำมันถูกหลายโพดเนาะแต่ว่าดินนี่โตหดอยู่ที่ดินนี่
โพด
เพราะว่ามันต้องเอาไอ้น้ำจากดินนี่ขึ้นมาเนาะพี่น้อง ได้ผลอยู่เด้พี่น้อง นี่
เมื่อวานนี้หั่นอันกระตาตัวนี้แหละที่มันออกกระตานี้บ่ออกเลยเมื่อวานนี้บ่เห็น
อ้าวแสดงว่าต้นนั้นก็ต้องใหญ่ขึ้นแล้วเนาะพี่น้องมึงดูนะ มันกำลังออกเป็นตุ่มๆพี่น้อง อ๋อได้ผลอีหลี นี่เนาะ ผู้ใดอยากได้เฮ็ดเฟืองสั่งเด้อ
นี่ไงตัวนี้มันใหญ่กันนะ
ใช่
นี่
มันเป็นอะไรตัวมันเนี่ย
ดอกใหญ่
ใหญ่เลยฮะมันยังบ่ได้เป็นเฮ็ดเฟืองเนาะ ยังบ่ได้แต่ว่าปกติมันสีดำๆบ่แม่นบ่เฮ็ดเฟือง
เดี๋ยวมันเป็นสีขาวตัวสีขาวก็มีเด้
เบิ่ง
สีขาว
เบิ่งตัวนั้น
แทนแทนแทน
เด้นี่เริ่มออกแล้ว
นี่
เด้ใหญ่แล้วเด้ แต่ว่ามันเป็นสีขาวเนาะมันบ่ได้ดำๆเนาะ นี่พี่น้องเฮ็ดได้เนี่ย แต่ว่าบ่ผมจับมันอย่างนั้นอันนั้น
เปิดให้อากาศเข้าเช้าแลง
ว้า เปิดให้อากาศเขาเสาแรงพี่น้อง นี่ตัวนี้
มื้อละ 20 นาที
แต่ยังบ่ได้ออกลายเนาะมันกำลังเริ่มเป็นอันนั้นได้นี่ โอ้ FC มายามได้กินได้นี่ช่วงนี้
ถ้าบ่กินหมดก่อนเนาะ
<laughs> ถ้าบ่กินหมดก่อน มึงดูตัวนั้นเอ้าตัวนั้นคือบ่ออกบุญมา
ตัวนั้นบ่ออก
สงสัยมันถูกแดดไล่ผลมาจากข้างนั้นเนาะ ตัวนั้นบ่ออกเลย
บ่ออกเลย
พิสูจน์บ่จัก แหมแดดเกินไปบ่จัก ออกบ่ตัวนี้
ออก
เอ้าตัวนั้นเป็นหยังบ่แม่นลืมใส่เสื้อเฮ็ดบ่ซะตัวน่ะ
นี่เด้ บ่ใส่
หรือว่าถุงยางมันขาดบ่ตัวนั้น มันมีธงหนึ่งที่มันถุงยางขาดได้ค่ะ
เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้บ่ได้ใส่อันเก่า
อ๋อตัวนั้นเด้ออกบ่
นี่ตัวนี้ดอกใหญ่ นี่ไง
เออย่อขึ้นมาเบิ่งดู เด้ พี่น้องนี่เด้ใหญ่เลยเนาะ แต่มันเป็นดอกจังได๋ก็บ่ฮู้เนาะบุญมาเนาะ
นั่นแหละ
มันคือบ่แม่นดอกเห็ดเฟืองเนาะหรือว่ามันสอดเฮ็ดแนวอื่นบ่วะ
เป็นลูกศรบ่
ได้ตัดใหญ่มันติ
ตัด หลังจาก4 มื้อแล้วเราก็ตัดใหญ่
วิชาการบุญมา เออตัวนี้เออ ออกคือกันได้น่ะ
นี่เด้
ย่อ
โอ้หลายเติบได้แล้วนะ
นี่ลายเนาะตัวนี้เนาะ พี่นะกำลังเป็นตุ่มๆพี่น้อง
ออกอยู่บ่ทางนี้
เอาทางนี้คือบ่ออก
ทางนี้คือบ่ออก
เอ้ยว่าอย่ามันแหมสิมั่งลายบ่เอาไว้จุก็ได้ เอาใหญ่ๆมาทางพี่เอา
จั่งใดเราจะให้อีทางนี้
ดูตัวนี้ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ก็บ่ออกบุญมา
คือบ่ออก
สองอันนี้มันเป็นหยังมันบ่ออก บ่ออกเลยข้างนั้นเด้ ข้างนั้นก็บ่ออกคือกันบ่
บ่ออก
หรือว่ามันบ่อยากสุ่มปานประมาณใดบ่ บ่ออกเลยตัวนี้ อันนี้ก็บ่ออก
มันคือออกแต่แถวอัน
ทางนั้นเนาะ
สามตาเนี่ย
อันนี้คือบ่ออกเด้ๆมันหาก็เกิดมันเกิดสาบ่จักนี่ หาก็เริ่มเป็นใหญ่ในนี่น้อย
นี่เด้ตัวนี้ออก
ๆตัวนั้นออก
ออกอยู่แต่บ่หลาย
ว่ามันเกิดสา มันหาก็เป็นตุ่มขาวๆเออออกอยู่ หาก็ตุ่มน้อยๆเนาะ นี่เห็ดเฟือง สรุปก็คือออกอยู่ แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิเป็นเห็ดเฟืองแท้บ่พี่น้องหรือเห็ดอิหยัง
เป็นลูกศร
เอาน้ำมาหดก่อนบ่พุ่นมา
โอ้โห
แซ่นนะ และนี่ก็สิเป็นตู้ฟักไข่พี่น้อง ผักไข่อยู่เนาะ มีว่าตัวออก ยังบ่เห็นตัวออกพี่น้อง โอ้เนี่ยตัวนั้นกำลังแตกพุ่นน่ะตัวอยู่เทิง
ฮะ ยังนะ
นี่นะ แม่ทิพย์
ตำนี้ก็มี
แมวกับ โอวัลตินมาส่งพี่น้องทิพย์สั่งให้แม่น้องนิวซื้อโอวัลตินมาให้แหน่ หอนแห้ง พี่น้อง กำลังเป็นตุ่มสรุปก็คือ ยังบ่มั่นใจเถื่อพี่น้อง ต้องได้ทาเบิ่งตอนที่มันเป็นไข่ๆดีๆเนาะ ประมาณ3-2นิ้วแหละที่มักซื้อมาแกงใส่ ยะนางผักขะแยงแต่แกงคือหน่อไม้แซ่บพี่น้อง มีแห้งพี่น้อง จักบุญมาไปไสแล้วเนาะ แล้วก็มื้อนี้บุญมาเพิ่นหากะไปบ้านหากะมาพี่น้องแล้วก็เพิ่นได้ อึ่งเนาะอึ่งมาอึ่งย่าง เพิ่นเมื่อบ้านเมื่อวานนี้พี่น้องแล้วก็เมื่อคืนนี้พอดีฝนตกแล้วเพิ่นก็ไปเยื้องอึ่ง ตอนได้ถ่ายคลิปไปเยื้องอึ่งบ่บุญมา
บ่ได้ไปเพราะว่า อัน เขามาส่งหมูแล้วก็เฮ็ดหมูเสีย ก็ไปหาหมู
เออ รดน้ำก็คือรดอยู่พื้นเนาะ รดอยู่พื้นดิน บ่เอายับไก่อันนั้นก็ได้อย่ามันแหมอัน นั่นเกินไป
เอาออกเอาไว้อยู่ทางผีเนาะ อีก2-3มื้อน่าสิใหญ่หมด
ตอนนี้รดน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่ เพยไว้20นาทีบ่
แม่น
20นาทีแล้ว
ตอนเช้า20นาทีตอนแลง20นาที
ก็จึงใส่ผ้าขึ้น
แม่น เอาผ้าดำอัดคือเก่า
ค่ะนี่นะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง อันนี้มันไก่เนาะแต่ว่าช่วงนี้ไก่ก็อยากตายแหน่พี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อนแรง เมื่อก่อนนี่ก็ตาย นี่เพิ่นกินหัวอาหารแล้วก็ <laughs> เสาหอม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 มันแดด พู้นนะ ตอนนี้ก็ไข่ไก่ก็ยังได้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าน้อยลงเนาะ ได้มื้อละแตะบางทีก็บ่ฮอดแตะ แต่กี้แตะหนึ่งแตะปลายเนาะ บวกกับไก่มันตายลงแหน่พี่น้องมันก็เลยน้อยลงได้พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดแล้วเนาะ <laughs> ยังบ่ทันได้กินเทื่อพี่น้องเบิ่งอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเก็บได้แล้วเนาะสำหรับเห็ดเฟือง ลองเบิ่งว่า มันสิ คือที่เคยเก็บแต่ก่อนบ่เพราะว่าแต่ก่อนเคยปลูกเห็ดอยู่เพราะว่าปลูกแต่ยังน้อยๆพู้นพี่น้องก็บ่เคยปลูกอีกเลยแล้วก็มาเริ่มปลูกใหม่นี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย